One two three ไปนะไป ตามมา
ได้ปะ ยกกระเบื้องแผ่นใหญ่ ไปติดตั้ง
โอเคจับไว้
ตรงนี้มันเข้ามาได้ปะเนี่ย
เหมือนเดิม
ช่องไหนอ่ะช่องนี้
ช่องนี้ ช่องไหนช่องแคบอ่ะ
แคบเข้าคนไม่ได้
ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว ต้องนอนเหมือนเดิมฮะ เอามาที่ตัวสูง
เอาเลย
โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีคน
พิงแล้วสไลด์ไปอ่ะ
เยี่ยมมากเลย
ไป
ไหนยังไม่เจอเราจริงๆดูเดี๋ยวจะรับไม่ไหว เดี๋ยวรับแป๊บนึง
โอ้ยเกี่ยวนี้ออกหมดเดี๋ยวพัน ระวังนะเชือกออกหมดเลย ไปทางไหน นี่ โอเค อ่ะ เริ่มจากไปก็คอยนะใจเย็นนะมากระเบื้องมาเดี๋ยวตามนะ
มาตืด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  ยกไหวยกไหว
นี่ฮะได้ยินข้าว
เอาตาผ้าปูเลย
เดี๋ยวรอ นะค่อยๆตั้งขึ้นมา
ให้มันเลยหัวกระเบื้องก่อน
เดี๋ยว
ให้มันเลยหัวกระเบื้องผ้าให้มันเลยหัวกระเบื้อง
นี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวนึงเอาผ้ามา โอเค เดี๋ยวเราเขียนออกนะหนึ่งสองอึ๊บ
เอาดันเข้าเลย
จะเป็นดัน
อ่า
กลับแล้ว
เป้า
อีกนิดนึง
อีกทีนึง
อีก
อีกทีครับ
อีกที
สุดแล้วเลย
ไม่ได้แล้ว
ผมดันแล้วมัน
ใช่
มันติด
กระดกฝั่งไหนก็ได้
พื้น
พื้นไม่ได้
พื้นไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ทีอะไรอย่างนี้ดิ เราได้ไปก็เหมือนกันนะ
ถ้าหนุนล่ะ หนุนได้ไหมหนุนหัวนี้
หัวนี้จะแตกเปล่า
ไหน
หรือมันมีพง
ไม่
ไม่รู้อย่าให้มันแตกดันเป๊ะแตกผม
ไม่ใช่แต่สามตัวมันน้อยไปนะ
แล้วแต่ได้หมด
เอาอีกวะ
ไม่รู้ก็บอกว่า
สี่ตัวไม่ใช่เหรอ เราคุยกันสี่ตัวเนี่ย
ใช่ ก็หยิบมาให้ตัวนึง
เตาไม้ตัวหนึ่ง มันทะแยงเข้าได้อยู่
ตาเลื่อนกลาง
ไอ้
คนนึงนะ
ยางคนอยู่ป่ะ
แป๊บนึงกระลูกมาแล้วแป๊บนึง
เดี๋ยว
บอกแป๊บนึง
แป๊บนึง
ขึ้น
มันยันอยู่ป่ะน่ะ
เอาหน่อยตรงนั้นน่ะลิฟต์ตรงนั้นแหละไม่ต้องต่ำมาก โอเคได้แล้ว ลิฟต์ล็อกเลยล็อกก่อนไหมมันไหล
แต่ว่าเลื่อนตรงกลางลงไป
อีก
ไม่ได้
เยอะไหม
เหมือนเดิมเท่าเดิม
ลองดีวะ ไม้เหรอ
ดังใหญ่แล้วเนี่ย
ว่าจะซื้อไป
เอาไปข้างหน้า
เฮ้ยมันนอนตรงนี้
ใช่
ถ้ารถเดี๋ยวมันเอ็นมันติด
เอาเลย
มันจะไม่ได้ว่ากล่องเลย ถ่ายเพื่อ เรากำลังไงนี่ รับยกอยู่
บูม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 
เนาะ เนี่ยตั้งกล้องแล้วก็หันมามองมาถ่ายตรงเนี้ย แล้วก็เอาเชือกยก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมถ่ายให้มาพี่